สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับแล้วก็ที่ติดตามบ้านสวนคลองสิบนะครับวันนี้นะครับสามารถนะครับพาทุกท่านนะครับมาแนะนำแปลงสวยนะครับแปลงสวยแปลงที่มีทำเลดีมากๆเลยนะครับนี่ครับก็บริเวณที่เรายืนอยู่นะครับก็อยู่โซน A นะครับโซน A นะครับก็ทุกท่านนะครับยังไม่เห็น ผังนี้นะครับนี่ครับหลายท่านนะครับที่ยังไม่เห็นผังนี้นะครับวันนี้แนะนำเพิ่มเติมนะครับโซนนี้ที่เราอยู่นะครับนี่ครับ อยู่หน้าโซนโซน A นะครับ A ยี่สิบเจ็ด นะครับ A ยี่สิบแปด นะครับ A ยี่สิบแปด นะครับ อ่า A ยี่สิบแปด ถึง A อ่าสามสิบสอง นะครับนี่ครับก็มีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปลงนะครับ เป็นแปลงที่ทำเลดีมากนะครับอยากให้ทุกท่านได้เห็นฝั่งทางนี้นะครับนี่ครับ ฝั่งทางนี้นะครับพื้นที่จัดสรรเรากันไว้เป็น อ่าเป็นสวนนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับเป็นสำหรับเป็นสนามเด็กเล่นนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้ก็อยู่ทั้งหมดประมาณสักหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่กว่าๆนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับหน้ากว้าง ที่ติด หน้ากว้างที่ตรงข้ามกับแปลงโซนของเรานะครับ ก็ร่วมห้าสิบเมตรนะครับท่านที่ซื้อโซนนี้นะครับท่านที่ซื้อโซน A ยี่สิบแปด นะครับ A ยี่สิบแปด ถึง A สามสิบสอง นะครับท่านก็จะมีสวนหน้าบ้านนะครับ ท่านก็จะมีสวนสาธารณะหน้าบ้านเลยนะครับมีพื้นที่สีเขียวนะครับวันนี้นะครับกำลังให้คนงานนะครับมาตัดเคลิ่งพื้นที่นะครับให้ให้พื้นที่โปร่งๆนะครับให้ดูสวยงามนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้ากันนะครับ อ่าคุณหมิวคุณหมิวแอบดูเหรอครับ แปลงนี้นะครับท่านที่ได้ซื้อ โซนนี้ไปนะครับท่านก็จะมีสวนหน้าบ้านเลยนะครับส่วนด้านหลังของแปลงโซนนี้นะครับ นี่ครับให้มองมุมสูงนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับด้านหลังนะครับเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ที่รับไอเย็นจากบ่อด้านหลังนะครับ นี่ครับแปลง A ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองนะครับฝั่งทางนี้นะครับนี่ครับท่านมีสวน มีสวนส่วนตัวเลยนะครับนี่ครับ ตลอดแนวตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนหน้ากว้างอยู่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ มีทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดสี่บล็อกนะครับบล็อกหนึ่งก็ บล็อกหนึ่งก็เกือบหนึ่งไร่กว่าๆนะครับมีสี่บล็อกนะครับที่เรากันไว้เป็นสนามเด็กเล่นนะครับนี่ครับตามผังนะครับตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจจะมองเห็นหรือเปล่า อ่านี่ครับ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  นี่ครับที่เรากันไว้เป็นสนามเด็กเล่นนะครับก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับท่านก็มีสวนหน้าบ้านเลยนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็ไม่ได้ขายนะครับแล้วก็ไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างนะครับ ครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าแปลงนะครับท่านที่ซื้อโซนนี้นะครับห้าแปลงนะครับท่านก็จะมีสวนหน้าบ้านเลยนะครับ เอ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ราคาในโซนนี้ก็ไม่แพงนะครับก็ราคาจับต้องได้นะครับเริ่มจากแปลงยี่สิบ ยี่สิบแปดนะครับก็อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ เก้าแสนสอง เก้าแสนสาม เก้าแสนสี่ นะครับแล้วก็แปลงนี้ก็ เก้าแสนห้า นะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แรงนะครับแล้วก็แปลงนี้ เก้าแสนหก นะครับแปลง เอ สามสิบสอง นะครับ อ่านี่นะครับ นี่ครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้อ่าเป็นทางเลือกอีกหนึ่งโซนนะครับว่าเป็นโซนที่ทำเลดีมากนะครับ ถนนกว้างมากนะครับถนนสิบสองเมตรนะครับรวมไหลทางก็สิบสี่เมตรนะครับแล้วก็โซนนี้นะครับก็ไม่ไกลจาก ถนนเลียบคลองนะครับก็เข้ามา ถึงตรงนี้ประมาณสัก ไม่เกินห้าร้อยเมตรนะครับ นี่ครับจากถนนเลียบคลองเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ วันนี้วันจันทร์รถไม่ค่อยวิ่งนะครับปกติก็จะเห็นรถวิ่งตลอดทางนะครับแล้วก็ ทำเลบ้านสวนคลองสิบของเรานะครับก็อยู่ใกล้ๆกับชุมชนอยู่ใกล้ๆกับเทศบาลนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลหนองเสือนะครับ ร้านอาหารมากมายนะครับร้านอาหารที่เปิดใหม่ก็มีร้านแกะกับบัวนะครับส่วนร้านอาหารดั้งเดิมที่รสชาติอร่อยก็จะเป็นร้านเด่นสมชื่อนะครับ ก็เชิญแวะมาชมนะครับแล้วก็แวะมาทานอาหารกันนะครับที่นี่บ้านสวนคลองสิบนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับแปลงใหญ่นะครับ นี่ครับ แปลงขนาดใหญ่นะครับท่านที่ต้องการแปลงใหญ่นะครับแนะนำเป็นแปลงนี้นะครับ เอ สามสิบสาม นะครับพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดตารางวานะครับแปลงนี้ก็อยู่ที่ สองล้านสี่นะครับ สองล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันบาทนะครับ แปลงนี้แปลงใหญ่นะครับด้านหลังก็เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่เช่นกันนะครับนี่ครับ ก็แนะนำโซนนี้นะครับท่านที่สนใจในโซน A นะครับด้านหลังติดบ่อน้ำด้านหน้าติดด้านหน้าก็ตรงข้ามกับสวนสุขภาพนะครับสวนหย่อมสนามเด็กเล่นนะครับก็เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะครับก็แนะนำในโซน พิเศษโซนนี้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับก็เข้าเยี่ยมชมนะครับ ระหว่างนี้ก็เข้าเยี่ยมชมโครงการนะครับก็ เราจะเปิดให้เข้าชมเป็นทางการวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับแล้วก็เปิดจองในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อที่คุณสามารถนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนงานนะครับตัดต้นไม้นะครับทั้งหมดสี่บล็อกนะครับสี่บล็อกที่เป็นพื้นที่ของสนามเด็กเล่นนะครับ วันนี้ วันนี้น่าจะตัดได้อยู่ที่บล็อกที่สองนะครับ ก็ท่านที่สนใจเข้าเยี่ยมชมนะครับวันนี้ยังเจอสามารถอยู่ที่หน้าแปลงนะครับก็ยังรอทุกท่านนะครับรอให้คำแนะนำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลังสองหลังนะครับ ไฟฟ้าประปานะครับก็มีใช้นะครับ นี่นะครับคนงานวันนี้กำลังเคลียร์ลิงอยู่นะครับ บล็อกนี้ก็อยู่ที่บล็อกอ่า โซน โซน บี ซี นะครับที่รถกำลังทำอยู่นะครับ อ่ามีบล็อก ที่ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ บล็อกโซน D กับโซน E นะครับนี่ครับพื้นที่หนึ่งไร่กว่าๆเลยครับหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ ก็จะเป็นสวน กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ บางส่วนที่เราให้ทางคนงานนะครับเคลียร์พื้นที่นะครับก็จะมีร่มตรงนี้นะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ ส่วนโซนนี้บล็อกด้านหลังบล็อกด้านหลังแปลงนี้ก็อยู่ประมาณสัก ประมาณสักหนึ่งไร่ได้นะครับตรงนี้นะครับ คนงานกำลังตัดอยู่ ครับ ครับเรามีทั้งหมดสี่บล็อกนะครับ สี่บล็อกที่เป็นพื้นที่สีเขียวพื้นที่สนามเด็กเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้พอตัดเสร็จเดี๋ยวเราจะติดป้ายให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าเป็นบล็อกไหนบ้างนะครับ ก็ สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามที่คุณสามารถได้สอบถามเส้นทางสอบถามเงื่อนไขสอบถามราคานะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับในวันที่ ยี่สิบหก วันเปิดจองนะครับเพียงวางดาว สามหมื่น บาทท่านก็เป็นเจ้าของที่ดินได้นะครับแล้วก็ทำสัญญาผ่อนกับโครงการของเรานะครับผ่อนสามปีนะครับผ่อนอยู่ที่ขั้นต่ำไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับมีมากจ่ายมากหมดไวนะครับก็ ผ่อนแบบลดต้นลดดอกนะครับ สนใจก็ติดต่อที่คุณสามารถนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ นะครับฝากโซนนี้นะครับไว้พิจารณานะครับโซน เอ ยี่สิบแปด นะครับถึง เอ สามสิบสอง นะครับ มีสวนอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ